รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมง ผมวิบูลย์ ลีรัตนจรครับเราพบกันทางไทยทีวีสีช่อง 3 หลังเที่ยงคืนวันอาทิตย์ รายการนี้นำเสนอเรื่องราวที่ผมหรือทีมงานได้มีโอกาสได้ไปพบเห็น แล้วเราเห็นว่าน่าสนใจนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชม หลายครั้งจะเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจเราพูดคุยกับครอบครัว พูดคุยกับคนต่างๆ จากหลากหลายอาชีพ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม บางครั้งเรานำเรื่องราวที่เราพบเห็นมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม ยกตัวอย่างในคืนวันนี้ สำหรับท่านที่ชอบภาพวาด เมืองไทยมีชื่อเสียงมากๆ บางท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ บางท่านเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงรังสรรค์ผลงานภาพวาดงานศิลปะออกมา ได้อย่างงดงามจริงๆ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกๆคน ผมพาคุณผู้ชมไปที่นี่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร ที่โซนอีเดนชั้น 3 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีงานที่มีชื่อว่า POPTOPART ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมสุนทรียศาสตร์และศิลป์ งานนี้รวบรวมผลงานที่เรียกว่าเป็น masterpiece คือหาชมได้ยาก แล้วผลงานสุดยอดจริงๆ อย่างที่บอกจากศิลปินแห่งชาติ จากจิตรกรที่มีชื่อเสียง ให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้รับชมครับ
สำหรับนิทรรศการ POPTOPART จัดโดยสมาคมสุนทรียศาสตร์และศิลป์ สมาคมผู้ผลิตรายการภาพและเสียง หลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ ATA เมื่อวันที่ 1-13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในงานจัดแสดงผลงานณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โซนอีเดนชั้น 3
ครับวันนี้นะครับผมก็มาในนามตัวแทนของหลักสูตร Top Art รุ่นหนึ่งนะครับซึ่งหลักสูตรนี้ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยนะครับผมมาเรียนแล้วเนี่ยก็เรียนรู้นะครับในเรื่องศิลปะต่างๆ แล้วก็สิ่งที่ได้เลยนะครับก็คือทำให้เราเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นนะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่เรียกว่าเป็นหลักสูตรนั้นได้ทำการกุศลอีกครั้งหนึ่งนะครับได้ทำบุญทำกุศลและได้สิ่งที่มีคุณค่านะทั้งทางใจและมีคุณค่าในทางเรียกว่าวัฒนธรรมของเรานั้นติดไม้ติดมือกลับไปด้วยแล้วก็เชิญชวนทุกคนนะฮะและขอบคุณมากนะครับ
ภายในงานมีผลงานระดับ masterpiece จากศิลปินแห่งชาติชื่อดัง ผู้สร้างผลงานเป็นอมตะ อาทิ อาจารย์ช่วงมูลพินิจศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ อาจารย์พิชัยนิรันดร์ศิลปินแห่งชาติ อาจารย์อภิชัยการิการ จิตรกรชื่อดัง อาจารย์กุลเชษฐ์ขาวชัยมหา ซึ่งนำมาแสดงให้กับประชาชนที่มีความชื่นชอบในด้านศิลปกรรมที่งดงาม และหาดูได้ยาก และเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมของศิลปินรุ่นใหม่
ในวันนี้ก็มีนักสะสมหลายท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณดำรงก่อนันทเกียรตินะคะ แล้วก็คุณวิชัยปิยะวันวงศ์เนี่ยก็ให้การสนับสนุนมาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ผมก็หวังว่าคงได้รับการสนับสนุนจากประชาชนทั่วไปนะครับ ช่วยเหลือโรงพยาบาล สร้างโรงพยาบาลซื้อเครื่อง มือแพทย์ให้โรงพยาบาลอย่างเช่นศิริราชเป็นต้น
ก็มีความยินดีนะครับ จัดได้ดีมากเลยครับ มีทุกปีนะครับ
นอกจากนั้นยังมีการแสดงดนตรีประกอบการสาธิตวาดภาพจากศิลปินชื่อดัง ร่วมสนับสนุนผลงานศิลปกรรมเพื่อการแบ่งปัน
ในงานก็จะมีกิจกรรม ในเรื่องของการวาดภาพ portrait นะฮะแล้วก็เรื่องของการแสดงดนตรีด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับศิลปินรุ่นใหม่ๆอีกหลายท่านเลยนะฮะที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน ในการ จัดแสดงผลงานซึ่งจะนำไป ทำการกุศลเพื่อช่วยเหลือศิลปินที่เจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งแล้วก็ศิลปินที่ทุพพลภาพนะครับ
ซึ่งนิทรรศการการกุศล POPTOPART จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายผลงาน สมทบทุนกองทุนสวัสดิการสงเคราะห์สังคม เพื่อสาธารณประโยชน์ และกองทุนเพื่อช่วยเหลือศิลปินที่เจ็บป่วยโรคมะเร็ง และทุพพลภาพ
รายได้ทั้งหมดในการที่จะมีการจำหน่ายภาพสวยๆแบบนี้ เราจะนำไปมอบให้กับกองทุนสวัสดิการสงเคราะห์สังคม เพื่อสาธารณประโยชน์ และกองทุนเพื่อช่วยเหลือศิลปินที่เจ็บป่วยจากโรคมะเร็งและทุพพลภาพนะครับ ผมอยากปิดท้ายเบรกนี้พาคุณผู้ชมไปที่ Search Studio ครับ ที่ผมถ่ายอยู่ที่นี่ก็คือ Search Studio Search Studio ตั้งอยู่ที่รามคำแหง 81 ตรงหน้าปากซอยเลยนะครับ ติดถนนรามคำแหง ที่นี่จะเป็นสตูดิโอที่มี live house อยู่หลายครั้งมีการจัดแสดงคอนเสิร์ตใน live house ที่มีคุณภาพเสียงดีมาก ๆ เคยมีศิลปินอย่างพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์สล็อตแมชชีน คุณเบนชลาทิศคุณนพพรชำนิ เคยจัดแสดงที่นี่รวมถึงล่าสุดอย่าง Open House ที่เราเปิดโอกาสให้กับศิลปินรุ่นใหม่ ๆ ได้มีโอกาสได้มาแสดงที่นี่ ล่าสุดเราได้เปิด ร้านกาแฟร่วมกับ Black Canyon และเราก็ยังมีซอฟต์พาวเวอร์ด้าน food ของประเทศไทยอย่าง Stupid Fry หรือทอดโง่ๆรวมถึงเราจะมี Nature Hive เต็นท์ใครที่ชอบเต็นท์มาที่นี่มาดื่มกาแฟเข้าไปนั่งในเต็นท์ได้ และมีงานศิลปะสวยๆ จาก 333 แกลเลอรี่ให้คุณผู้ชมได้ชมด้วย พาคุณผู้ชมแวะไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนจริงๆที่มาวันนี้ จะบอกว่าทุกคนคือเป็นกำลังใจที่ดีมากๆของพวกเราจริง ๆ ที่แบบว่าก็อยากจะให้มาเจอกันแบบนี้บ่อยๆเลยนะคะ รักนะคะ
เครื่องเสียงลำโพง แล้วก็รวมแสงสีเสียงข้างในฮอลล์ด้วยนะครับ ก็รู้สึกดีมากๆครับที่แบบมีแสงแล้วก็แอร์เย็นทุกอย่างดีบรรยากาศดีฮะก็ happy มากๆครับ
ไปเล่นงานอ่ะยังไม่ซ้อมเยอะขนาดนี้ <laughs> เราก็จะไม่เตรียมตัวเยอะขนาดนี้ อันนี้บอกพอรู้ว่าเราได้มาเล่นที่นี่ บอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เตรียมโชว์เป็นพิเศษมากๆแล้วก็ซ้อมกันเยอะมากๆครับผม
มันแบบมันใหญ่แล้วมันก็แบบมันแน่นนะครับ
คือแบบว่าที่ได้ยินมาว่าอยู่ตรงไหนของฮอลล์อะก็จะได้ยินเหมือนอยู่หน้าเวที
วันนี้ก็มีซิงเกิลของจี้ค่ะ 2 เพลงที่เพิ่งปล่อยไปค่ะ แล้วก็มี opening show ด้วยที่พิเศษมาเพื่องานนี้เลยค่ะ
ส่วนตัวผมชอบเสียงมากเสียงค่อนข้างตึบเลยอะ ใช่เรารู้สึกมันทำมันบิวเราอะมันบิวเราดีทำให้รู้สึกว่าเรามีพลังในการเต้นขึ้นมาอีก
มันใกล้ชิดแล้วก็ เราเห็นคนดูเราเห็นสายตาของทุกๆคนเลยมันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราส่งไปแล้วเราเห็น react เขาทุกคนว่าเอ้ยเขาสนุกเขา happy เขาร้องตามอะไรเงี้ยถ้าเป็นเวทีใหญ่ๆหรือเป็นกลางแจ้งเวทีเราไม่เห็น ทั้งหมดเลยนะแต่พอเป็น live house ปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบเออเราเหมือนเราแบบเราดูแลทุกคนได้ทั่วถึงอะไรเงี้ยครับ
กลัวว่าแบบว่าเอยจะมีคนมาดูเราไหมอะไรเงี้ยแบบตั้งใจมาดูเราไหมซึ่งแบบว่าทำให้แบบบรรยากาศวันนี้คนที่เขามาดูเราคือเขาตั้งใจมาดูเราจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็เล่นกับเราแบบน่ารักมากๆจริงๆมีแก๊งนึงคือเต้นสะบัดเลยซึ่งก็รู้สึกว่าแบบโอเคเราแบบพอใจมากๆวันนี้
Live House Search Studio นะครับผมจัดเต็มมากครับผมทั้งระบบแสงสีเสียงนะครับผมพรีเมียมทุกอย่างครับผมแล้วก็พิเศษมากๆครับสำหรับที่นี่ครับ
และทั้งหมดนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีความสนใจ อยากให้คุณผู้ชมแวะเวียนเข้ามาที่นี่มาชมคอนเสิร์ตก็ได้มาดื่มกาแฟก็ได้มาถ่ายรูปสวยๆที่นี่ก็ได้ที่ Search Studio รามคำแหง 81 นะครับ พักโฆษณาสักครู่เดียวช่วงหน้าใครที่ชอบข้าวเหนียวหมู ที่นี่อร่อยมากๆอุบไว้ก่อนว่าร้านไหนสักครู่หลังโฆษณา
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน